เด้พี่น้องเรามาฮอดแล้วอุ้ยพุ่นน่ะ อีโตนเด้เนาะพระเจ้าเถียงเรามาแล้วเสียงให้วอนวอนมาแต่ไกล พุ่นน่ะ เรามาแต่สีขาวเนาะกระบอกพุ่นน่ะ แต่ว่ารถไถน้ำเล่าครับนี่เป็นรถไถของลูกเคยแล้ว
ลูกโอ้ยจะได้ลูกเอ้ย
ลูกอัน ได้ยินว่าเมื่อบ้านไม่ตู้เอ้ย ลูกเจ้าน่ะเมื่อบ้านว่ะ ออกมากับบ่ทันแล้วใหม่เบิดแล้ว
โอ้ยยังไม่ได้ได้โอ้ย
จักมีหยังแน่น้ำเถียงเพิ่นก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นหากันมาฮอดเนาะ
โอ้ยมีวันแล้วดาวเอ้ยบ่จักจักบ่จักสิ่งจักของเนาะสินผาหน้าแพรบ่ได้มี
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยสินเครื่องเครื่องของอยู่ให้อยู่หน้าเบิดโอ้ย
เราก็เหลือแต่สินเสือคาคิงเนาะ
เป็นจักเป็นรถถอกรถไถบ่ได้มีใหม่เบิดพ่อแม่เอ้ยจ้า
และสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เกิดเหตุบ่คาดคิดอีกแล้วนี่ ไฟไหม้เถียงนาพี่น้องเอ้ย นี่เด้ แต่ยังบ่ฮู้ว่ากกปลายสาเหตุน่ะไหม้ย้อนหยังเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยป้าตาดีโตนแล้วไปเฮาก็สิเข้าไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี่แหละ ว่าเป็นจังใด มาจังใดไผจังไหม้เนาะ ป้า พุ่นน่ะ
ไฟไหม้ไฟใช่อยู่ไฟไหม้เทียงนี่นะ เอ้าจักแล้วเฮ้ยวะ
ใช่ ป้ามีฮอดรถไถพุ่นน่ะเนาะ
นี่แหละที่แต่ว่าเราไป
โอ
ตั้งก้อน
้
เอาเย็นรถรถฟืน
ป้ารถไถคันหนึ่ง
ซอยยังบ่ได้
มันไกลเนาะ
ใหม่ปานนี้เออ
เอาเด้อเบิ่งเด้อ
บ่คำแม่ว่าเฮา
ป้าพี่น้องเอ้ย
พอมันพอมันใหม่เป็นแปลวนะมีแต่คนผู้ใหญ่เนี่ยมันอยู่ตัวนี้ออกมานี่มันอยู่ใส่ท่าอยู่ตัวนี้นะ
มีไผแน่อยู่นาเรานี่นะ
มีแต่ลูกสาวแล้วแหละ
มันก็บ่จักลูกเล่านะฮะจะเข้าไปแบบใดแล้วมันจังเฮาบ่ฮู้เนาะคือการเฮาก็
ที่อ่อน
บ่ได้มีใช้ชะพูอันเจ้าของนาแล้วนะ
ผ่านมันปลาม
ของนา
ไปผู้
ไปสีสีเข้าว่าซั่น
ที่เข้าบ่ได้ไป
ไปชี้เข้า แสดงว่าเรานี่มีรถสองคันวะนี่
บ่นี่รถแล้วเราเอารถลูกแล้วนะไปนะอยู่บ้าน
คัน
โอ้เอายับออกเรื่องห่อนไผ
เออ ทานได้ทานเราบ่ได้
มันมี
ทานอยู่พื้นนี่ทานหลายทานแล้วมัน ใหม่หมดเลยนะ ปีกไม่ปีกตอก ทั้งแก๊กทั้งกิ๊กเพิ่มแล้วเราก็ระเบิดขึ้นหมดเลยแหละ น้ำมันเออมันง่ายแล้ว
สาเหตุนี่มันเกิดย้อนหยังได้เลยเนาะ
แต่ยังบ่ฮู้แท้ตอนนี้แท้
ยังบ่ฮู้สาเหตุคือกัน
เออ
ว่ามันเกิดสาเหตุจากหยังจาก
ที่สิเกี่ยวกับไผเฮาจุเฮาหยังนี่ก็
จักซีเมนมีหยังแน่เครื่องของในเถียงนาแล้วนี่เนาะ
มีจักดูดน้ำนี่แหละ
อ๋อดู
จักดูดน้ำรถไถ
มีจักดูดน้ำมีรถไถบ่อย่าเป็นข้าวเป็นน้ำนี่
เป็นข้าวข้าวข้าวบ่มีแล้วข้าว
คือสิบ่มีเนาะ
อ่าเราไปสีเขามื้อนี้นะ
เข้าดีพ่อเข้าอยู่เรือน
น้ำก็ น้ำก็อยู่ไกลเนาะซั่นก็สิทันนี่ดอกนี่นะ บ่ได้มีได้ที่พะวอนี่พอ แบบมันแรงนะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ผู้ มื้อนี้ก็แดดอากาศร้อนอบอ้าวแน่ พี่น้องเอ้ย โอ้ยดีโตนเด้เนาะ
ไฟใหม่ที่น้ำตู้คือว่าใหม่ยังไม่ลายอยู่
ตอนนี้นั่นไฟก็สิลุกท่วมมาแล้วนี่เนาะ
คือเก่ากระสอบก็คือเก่าฉันก็ฉุบเลย
มอดก็คือที่บ่ทันหยังแหละเนาะ เพราะว่ามันใหม่เบิดเลยเด้ โอ้ย
โอ้ลงมาบัดแล้วเครื่อง
เห็น
เฮือนหลังเฮือนนี่บ่อยู่เบิด
เพราะว่าเราก็คือซีเมนนอนไห้นอนหน้าตลอดเนาะ
มาแล้วจำเลย ตอนไพ่เป็นแปลวขึ้นนี่ขึ้นว่าไพ่มันขึ้นฮอดพุ่นนะผู้ปลาย
แม่นนั่นแหละพุ่นน่ะเนาะปลายงิ้วจน
มันเอา
ใบงิ้วจนหมาดเบิด
เออ แปลวมันเปื้องขึ้นสิเลยเด้ปลายงิ้วใหม่เบิด
กับแถวนี้ก็บ่บ่ค่อยมีคนนอนไห้นอนหน้าปานใดเนาะ
ปลายไพ่จากลังเคียงขึ้นไปหาปลายงิ้ว
อีหยังจากทางนั้นคือว่าควันแท้ทางนั้นค่ะ โอ้ทางนั้นจุดป่า เครื่องของแล้วก็สิอันที่เห็นที่หู้นี่ก็เห็นรถไถคันหนึง
นี่เขาว่าอยู่ใน มีจักหน่วยหนึ่งนะ
โอ้จักดูดน้ำนี่บ่ มีจักหน่วยหนึงรถไถคันหนึงเนาะ คนใน คนในนาเราได้มีไผอยู่บ่
อีน้อยนั่นเด้อีหยังอีตุ่มไห้อีเด้
ลูกเราบ่
เออ
โอ้
อ่อนอ่อนบ่
ลูกก็คือสิแม่นยังน้อยอยู่เนาะ
แปดปี
เดี๋ยว
มายันบ่อยู่ยันบ่
เดี๋ยวไปถามเบิ่งก่อนว่ามีไผ อยู่เถียงนาเราเราเห็นเหตุการณ์มันเกิดย้อนหยังเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย มาแต่บ้านพุ่นค่ะ บ่ได้ได้อันท่านหยังเนาะมาฮอดกับใหม่จนเบิดเลย โดนแล้วเด้เด้แต่ว่านี่เห็นแผ่น แผ่นโซลาร์เซลล์เนาะ โอ้เราอยู่ไห่อยู่นาก็สิแม่นเราใส่แผ่นอันนี้ เห็นในสายนี่จนกูดเบิดพี่น้องเอ้ย นะยังทันได้แต่แผ่นอันนี้เนาะ ไปเดี๋ยวสิไปถามเบิ่งอันคนที่อยู่เถียงไห่เถียงนาใกล้กัน สบายดีเด้อ สบายดีเบิดทุกคน <laughs> โอ้ยตกใจแห้งมุ้ยไปสบายดีเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีอยู่ฮอนแดดมันยืนไพ่ใหม่
เป็นได้มีไผเห็นเหตุการณ์บ่ว่ามัน
นี่เด้อนี่น่ะ
เกิดย้อนหยัง
กัน
เอ้าน้องลำไยตัวนี้เอาสบายดีเด้อ โดยอันเทียงไผ่ใหม่นี่เป็นเทียงไผ่นะ
เทียงกันพ่อเฒ่าพม
เทียงพระพรหม พระพรหมนี่เป็นไผ่ล่ะ
เป็นพ่อเฒ่า
พี่น้องเอ้ยพ่อเฒ่าพ่อมเป็นไผก็เป็นพ่อเฒ่าว่าซั่นเนาะอ่ะไปไปนั่งอยู่ห่มปะนั่งล่ะถามแน่จักเด็กจักหน่อยปะแดดคักอะลีโอ้ไผจะอยู่เถียงให้เถียงหน้าถ่าแล้วน่ะนาง
ลูกแล้ว
ลูกแล้วในไสจะลูก
ใช่โยนะ
เราเมื่อบ้านแล้ว
เออเมื่อเมื่อบ้านพวนลูกสาวเราเองอะ
เลย
มันไอ้นี่มันเกิดย้อนหยังนางย้อนจังใหม่
ไปตากแดด
เสียงตึงอยู่ได้ความตัวเองย่างหดท้าย
โอ้แพงสลาเซลน่ะหม้อมันน่ะบ่ระเบิดน่ะ
หมอ
มันเป็นไรนางจังระเบิดอยู่ละล่านี่
โดยได้เราได้น้ำถิ่นบ้านเดี๋ยวเราลืมบัดนี้
โอ้ไดน้
เราบัดนอนรับแล้วน้องเล่นโทรศัพท์และได้อันกินคิวบัดนี้
ำโอ้
แม่ไปมันลุกเลย
โดยเออสาเหตุก็คือ เกิดจากไอ้ไดน้ำป้าไว้แบบเพิ่งเกินไปสิบ่
โดย
ฮอดบ่สองชั่วโมงนะ
ประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยมันลุกเลย
โอ้ยบ่แม่นหมายถึงว่าอันเพิ่นไดน้ำป้าไว้อะนะ
เกินอยู่
เออ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงเลย
อีโตนแล้วเนาะเพิ่นเองน่ะไปใส่ก็นะ
เพิ่นไปสีขาว
ไปสีขาวโอ้ยเรากลับมาหัวใจสิวายพี่น้องเอ้ยคือรถไถดีนี่เพิ่นมีสองคันบ่
คันเดียวนั่น
บัตรที่เราเอาไปสีขาวอันนี้สะ
อันนั้นคันนั้นของลูกเขยละ
โอ้โดยรถเราเองที่ใหม่เนาะ
โดย
แต่ผู้เจ้าเรานี่ฮู้แล้วบ่
โอ้แล้ว
เพิ่นกำลังมาติและเครื่องของแนวอื่นน่ะมีอย่างแน่จ้ะนะ
มีเขามีเสื้อมีส่งเสื้อผ้าเราตาจากแบต
ก็มีเครื่องครัวแล้วเนาะ
โดย
ครัวเพิ่นก็คือสินอนให้นอนหน้าตลอด
เดียว
ให้ใส่เห็นทบิดอะนะ
เนาะ
อ๋อประมาณคือเราเอากินนี่ประมาณนาทีหนึงอะว่ะเนาะลุกขึ้นแบบไวดีเลยพี่น้องเอ้ย
แล่นเอาท่านแต่โทรศัพท์อะไร
โอ้ยไปขึ้นไปเอานะ
น้องอันตอนมันลุกอะแล่นเอาโทรศัพท์เลยแล่นเอายังว่าท่านอีก
เจ้าน่ะอยู่ไส
อยู่เถียงนำเรา
ผู้ใหญ่เฮาตอนนั้น
โอ้แสดงว่าอยู่ในเทิงเทียงเองโอ้
เลี้ยงวัวแล้วก็
พากันมาตะลินโทรศัพท์ได้น้ำป้าไว้เพิ่นว่า
มันบ่ได้
ได้น้ำปลาไว้บ่
ได้น้ำป้าไว้แล้วหมอไพ่ระเบิด
ก็นึกก็นึกว่าอันอีออนมันปิดเลยแหละเอากะ
แม่นลืมแล้วว่าจนนอนหลับบ่ได้ใส่พุ้ยสองอันนะบ่ดีแต่พอได้ได้น้ำใส่พุ้ยก็บ่ได้ฮดซ้ำเนาะ
บ่โทษมันถอกออกก่อนมันบาปบ่ล่ะ
ฮะ
มันถอกทิ้ม
ถอกแบบใดน้ำมันน่ะมันก็ใหม่บ่มันเป็นแบบใด
มันถอกเอากิ้งกับพุ้ยออกมาเย็นไปไป
โอ้ ยคือเป็นแนนั่นละบัดนี้ถอกน้ำออกแต่กระพุ้ยกิ้งกระพุ้ย
มอดบ่
ยันไผใหม่ป้า
มันถ่วมเบิดแล้วมันใหม่เบิดแล้วเอา
ตกใจได้ข่อย โอ้ย
รถไถหลายคนออกมาวิทย์
ข่อยคิดว่าสิเอาน้ำในกระพุ้ยสาดใช่ช่องชี้ช่องชี้
เข้าบ่ได้แล้ว
มัน
พากันดึงทางนี้มันน่ะ
เพื่อเอาน้ำใส่กระปุ้ย
อันนี้มันมีแต่ข่อยคนเดียว
ลังซีก็ไปหมดแล้วอะ
เออ
เออ มันคือว่าอะไรมันไวเนาะ คันว่าหลายคนคือมันเดียวติดติดมีผู้ใหญ่เบิ่งคนนี่จักว่าทันอยู่ไปจ้ะ
สิได้อยู่จักอย่าง
สิได้
สิได้อยู่รถสิได้อยู่รถไถเนาะ
สิบ่ได้ดอก
โอ้
รถไถก็เรา
แล้วเอารถไถไปสีขาว
บ่ทันว่ะ
บ่ได้บัดนี้
รถลูกรถลูกเคยแล้วอะ
แล้วรถลูกเคยแล้ว
ผู้นี้ว่ารถลูกเคยแล้วไปสิเขา
รถเล่าสั่งเตะ
บ่แม่นพากันไปชื่อช่างรถ สิไปใส่รถมาจ้า
อืมเรากลับมาจากชีวานได้เราก็ได้
เสียงแล้วก็สั่นพอแห้งแล้วสิหายแล้วเสียงแล้วก็
ทางทางอย่างหายเลย
โอ้ยหายบ่เป็นแล้วเนาะ เพราะว่าภัยก็บ่อยากให้มันเกิดนะนะของแนวนี้ อีกอย่างก็เด็กน้อยยังบ่ฮู้หยังดอก อืมเนาะ เทียงเพิ่นก็ห่างกันเนาะนะ แต่ให้เจ้านี่อยู่ในโกนเทียง
ไฟไปเดียว
แล้วมันมันระเบิดมองได้ก่อนตะบิดนะ
ตอนทบินก็ระเบิดบางใดน้ำมาแล้ว
ระเบิดมองได้นะหม้อหม้อไผ่อันใหญ่ๆนั่นมันบ่ได้เป็นหยังบ่
บ่ได้เป็นหยัง
มันระเบิดมองได้นะ
บางปักมันได้แหละ
อ๋อ คิดว่าอันดังไผ่น้ำตกน้ำเต่าแม่นเนาะ
เนี่ยมันกลุ่มไปเลยเนาะหายซอยก็ซอยบ่ได้แล้ว
แม่นนี่แหละมันแดดฮ้อนแฮงไวเด้อเนาะ
มันไวดิว่ะ
บ่พอฮ้อนหนึ่งนาทีช่ำนะ
แน่นเอาแต่โทรศัพท์สองเครื่องนั่นแหละเอามาทันอันอื่น
โทรศัพท์มันไปงานนี่แล้ว
บ่กับของมักแน่ได้เนาะโทรศัพท์ เป็นห่วง
แล่นไปเอาเสื้ออยู่ว่า
เป็นห่วงสุดใจได้อโทรศัพท์นี่
บ่มันลุกไปเลยบ่ต้องเอาหยังดอกว่ามันเอาบ่ทันแล้วสิเว้ย
ดีแล้วยังคนยังบ่เป็นหยังเนาะคันเฮาไปสู่คันเฮาไปสู่ไปพื้นเอาหั่นไผลวกบ่แห้งอยู่แล้ว
ตะกี้เรียนไปก็เตรียมน้ำเตรียมน้ำแล้วบอกก็เตรียมน้ำ ไปมันบ่ทันเลย
เออลงมาลงมาแล้วได้ทางนี้กัน
โอ้
แล้วว่าเราไปหมดจากรถ
บ่เนาะคันสมมุติว่าเอาน้ำในกระพุ้ยนั่นยงจีนั่นอยู่แท้
เฮ้ยเด็กน้อยได้เฮ้ย
บ่เพิ่นเพิ่นว่าข่อมกระพุ้ยข่อมน้ำทิ่มแล้วเก้กิ่งเอากระพุ้ยนั่นกระพุ้ยใหม่
มาหอดเลย จะไผความ
ไผเป็นคนข่อมนะนะ
เห็นเพิ่นความน้ำออกจะเนาะ
ได้ผู้ใหญ่นี่ว่าข่อมนะ
ใหญ่นี่แล้วเพิ่นกินกับผู้เขาพี่ยืนหายอยู่พี่เขาจะกลัวเห็น
โอ้ยเนาะ
เพิ่นว่า
บ่แบบน้ำกระซามกระพุ้ยเลยตักท่วนท่วนช่องจี
ไผใกล้ๆมันฮอด
ไฟมัน
เพิ่นว่าเขาคนกลุ่มกลุ่มมาใกล้
คือว่าแล้วเนาะแบบ
ลังกะซีมันก็ไปเบิดแล้วเนาะ
แบบกระพุ้ยมันอยู่ใกล้เทียงเนาะ
กระพุ้ย
ไฟมันท่วมไปเลยเด้
กงงิ้วเราก็จุดนั้นนะ
พวกงิ้วเด้กระพุ้ยกะอยู่ใกล้เทียงนั่นแหละ
แม่นหั้นแหละอันที่เฮามานี่คือ
ทั้งเงินแว่นตอกแว่นตาแล้วน้ำเลยหันกัน
คือไผมันยอมบ่ได้เด้เนาะแต่ตอนมันลุกไหม้จนท่วมก็งิ้วน่ะ
ตอนมันลุกใหม่แล้ว
ทางทางเงินมานำแหละ
<laughs> กูเห็นทาง
ฮะ
ทางเงินนำ
เงินเท่าไหร่นะ
เงินสี่พันปลาย
โอ้ยเงินก็ยังเอาไว้อยู่เถียงนาเนาะ
เงินลูกแล้วนะ
โอ้ยคือบ่พกไปนำเด้พ่อใหญ่เอ้ย
จักแหละ
บอกว่าอันพากันจุไพ่บ่วะ ว่าบ่ได้จุว่ะ
ทีแรกพี่น้องเอ้ยมีเงินเท่าไหร่ก็เอาไปนำโลดเด้อเนาะพันหนึ่งสองพันหรือว่าพันกีบก็ถือไปโลด เพราะว่าเงินเฮาได้เนาะเอาไว้ทีแรกบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใด ไผใหม่แล้วเอาบ่ทัน
เงินเงินเราไว้สิเก็บไว้ซื้ออันรถถีบไฟฟ้าแหละ
เอา เงินของลูกผู้น้อยน่ะบ่
เดี๋ยวย่านมันใหม่ไปชั้นแล้วเดี๋ยวเบิ่งกี่นี่
เอาก็บ่ทันเนาะ
ไพ่ใหม่เที่ยงว่า
คืนบ่ไพ่เด้อ แม่ไพ่ใหม่เทียบเขาพวกพี่ไปเรืออย่าง
เงินเงินสี่พันกว่าบ่น่ะ
เอาเทียบเขาพวกพี่
เด้รถละมาว่ะนี่ เด้รถไทยนี่
ลง
ได้เราอันเราลูกเราเปิด
คือสิแม่นลูกเรามาแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเรามาก่อนเนาะ
เชากับเรือ
เด้พี่น้องเรามาฮอดแล้วอุ้ยพุ่นน่ะ อีโตนเด้เนาะพระเจ้าเถียงเรามาแล้วเสียงให้วอนวอนมาแต่ไกล พุ่นน่ะ เรามาแต่สีขาวเนาะกระบอกอะไร แต่ว่ารถไถน้ำเล่าครับนี่เป็นรถไถของลูกเคยแล้ว โอ้ยไฟใหม่เถียงเราจึงเบิดพี่น้องเลย จักสิว่านี่ก็อยู่ไกลกันเนาะอยู่หน้าเพิ่นอยู่โคกพี่นะพี่น้องเลย ห่างจากบ้านนี่ประมาณสิบกว่ากิโลพุ่นแหละ
ลูกโอ้ยจะได้ลูกเอ้ย
ลูกอัน ได้ยินว่าเมื่อบ้านไม่ตู้เอ้ย ลูกเจ้าน่ะเมื่อบ้านว่ะ ออกมากับบ่ทันเลยใหม่เบิดแล้ว
ยังไม่ได้ได้โอ้ย
จักมีหยังแน่น้ำเถียงเพิ่นก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นหากันมาฮอดเนาะ
มีวันแล้วดาวเอ้ยบ่จักจักบ่จักสิ่งจักของเนาะสินผาหน้าแพ้บ่ได้มี
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สินเครือเครื่องของอยู่ให้อยู่หน้าเบิดโอ้ย
เราก็เหลือแต่สินเสือคาคิงเนาะ
เป็นจักเป็นรถดอกรถไถบ่ได้มีใหม่เบิดพ่อแม่เอ้ยจานว่าเนาะ โอ้ยสินเสือลูกก็อยู่ให้อยู่หน้าเบิด โอ้ยจานว่าเลยสร้างเป็นแต่เด้
เห็นได้มันเกิดเลยเนาะใครอยู่สินเสือกะยังว่าหาไม่ได้คนบ่เป็นหยังใครดูตู้เอ้ย
สามผืนเนาะอยู่ให้อยู่หน้า มันก็เบิดแล้วมีหยัง
ซอย มาซอยนี่มันลุกว่าคุณเบิดแล้ว
โอ้ยสร้างเป็นมันเป็นหยังอยู่ให้อยู่หน้ามันฉากแบดบ่ว่าหรือมันเป็น
มันไดน้ำ
ข้าเจ้าใดน้
โอ้ยสร้างเป็นลูกกันเนาะโอ้ย
เฮ็ดแนวใดมันเรื่องมันเกิดเลยเนาะไผก็บ่อยากให้มันเป็น มันเกิดขึ้นแล้วก็จังใดก็สู้ๆเด้อเนาะ
เป็นซื้อเป็นหมื่น
เออรถไทยก็บ่ทันรถไทย
รถไทยก็เอาบ่ทันใหม่เรือแต่ซะ
เนาะดีแล้วลูกว่าตายวะ
อันแล้วจังหวะนี้แล้ว
เขาบ่สู้เขาพากันสู้ไฟบอกเอิ้นเอิ้นลง
นอนรับ
แม่โดนยังไงสนั่นอยู่โอ้ยสามีอยู่ใกล้ก็บ่เห็นบ่ว่ะ
เห็นมันกุ้มขึ้นเบิดแล้วเขาเห็นน่ะ
นี่เนี่ยมันบ่ตายก็ว่าแล่นไปโลไฟไหม้อ้อมมันแหละมันนอนละงอดอยู่อ่ะ
นอนรับ
นอน
เราไม่ได้แต่เด้
บ่นอนรับผู้นั้นน่ะ ผู้ละสาวแล้วนอน ผู้ละสาวแล้วนอนลิ้นโทรศัพท์ยังบุญมีแล้วส่วนหัวเมื่อแล้วก็หนีท่านเนาะเด็กน้อย ลูกเราประมาณจักปีก็เฮ้ย
สิบปีสิบเอ็ดปีแล้ว
โอ้ สิบปีสิบเอ็ดปี
สิบปีสิบเอ็ดปีข้านี่เลยว่าอยู่ บอกว่าแม่ว่าจะนอนเด้อได้น้ำก็จะนอนเด้อ พื้นไผก็จะดังว่ามันสิไม่เทียง
บ่ไม่ดังไม่เท่าเอ้ยน้ำมันระเบิด
แต่มันระเบิดบ่เนาะได้ยินอยู่เสียงตึง
แตกตึ้มเลย
โอ้ยเนาะ
แต่มันลวก
มาเบิ่งก็ได้แต่เบิ่งพี่น้องเอ้ยซอยยังบ่ได้ มาบ่ทันใหม่บ่ได้
รถไทยก็บ่ได้แล้วนางมันลวกขึ้นเบิดแล้ว
โอ้ยมาแพ้อยู่ไอ้หน้าเบิร์ดนอนเป็นชายทางทิพย์โอ้ย
เหตุเกิดไฟไหม้เถียงหน้านี่เป็นหลังที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ผ่านมาก็ไหม้หลังนั่นก็ ลูกถือไฟคอกตายหลังนั่นก็นี่โชคดี ลูกเราส่วนหัวเมื่อหนีทัน
เอากระตึ้มแล้ว
ตุ้มแล้ว
เยอะ มันระเบิดเนาะ หมอแบตนั่นน่ะก็พอแห้ง
หน้าขึ้นเทียงแน่เนาะเนี่ยมาแต่หาหน่อไม้
มันเกิดด้วยแบตอันนี้เนาะ
มันดังตึ้มอยู่
น้ำจะไปเด้อนางเอ้ยงัวมันเป็นแปดหมื่น
มาเอาไงคือมาเอาเลย
พี่น้องเอ้ย พี่โตนแล้วเนาะ ไห้บอนบอนอยู่เฮ็ดได้มันเอาหยังบ่ทันเลย เบิดสิ่งของก็เครื่องของของใช้ก็อยู่ให้อยู่หน้าเพราะว่าเรานี่นอนให้นอนหน้าประจำ
ของใหม่ไปแล้วเดียวเดี๋ยวไม่ได้ยัง
บ่ได้ทันหยังมีแต่เด็กน้อยอยู่เด้ เฮ็ดจังได๋มันเกิดเลยเนาะจังใดก็สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้
นอนแล้วยายแรง
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่บ้านใกล้เฮือนชิดกะ หมู่ในหมู่บ้านเฮานี่ก็ไผเห็นหรือว่าคนบ้านใกล้เฮือนชิด หมู่บ้านใกล้บ้านไกลเห็นคลิปนี้แล้วก็อยากช่วยเหลือเพิ่นเป็นสิ่งของเนาะ มาช่วยเพิ่นได้เด้อเนาะ ดีโตนพี่น้องเอ้ย เอ๊ะยังดีแต่ว่ามีข้าวในรถเล่านั่นแหละ เรามาแต่สีข้าว แล้วก็ลูกโทรไปบอกแล้วก็จนสิเป็นลมแล้วก็ได้ไห้วอนวอนมาตั้งแต่ไกลพุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเหตุการณ์บ่คาดคิด เกิดขึ้นอีกแล้วเนาะเป็นหลังที่สอง คลิปนี้ก็แม่นายนภาก็บ่จักความสิว่าแนวใดต่อพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณขอบใจเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี